สวัสดีค่ะนัทซึโมโนกาตาลิจังจ้า
สวัสดีค่ะ น้องเหมยลี่จ้า
พอกันอีกแล้ว
น้องนัทแล้วก็น้องเหมย
จ้า
มาแบบว่าสาวๆแพ็คคู่จ้า
สเปคชอบแบบไหน
แล้วก็ เออ
จัดแบบนั้นเลยอันนี้จะเป็นสาวแซ่บเซ็กซี่อันนี้จะเป็นน่ารักปุ๊กปิ๊กเออ
เออ <laughs>
มากแบบได้กับจองแบบนั้นจองพันเดียว
เฮาสายห้า
<laughs> เฮาใส่ฮา
เฮาสายห้ามันเป็นสายสวย
จ้ะ
มื่อนี้เอารถแบบว่าเล็กๆ น่ารัก กระทัดรัด
สีแจ่มว้าวเลย
เออ แบบว่าเหมาะสำหรับแบบว่า
สีแจ่มว้าว
สาวออฟฟิศหนุ่มพนักงาน
สาวโรง สาวโรงงานก็ได้
เออ ใส่ในเมืองในเมืองหรือว่า
เออ
อ่าใส่ในตามชาวบ้านเฮาก็ได้
ในเมืองยิ่งเหมาะ
เออ
คันมันเล็กมันก็เข้าซองเข้าซอยออกง่ายไง
เข้าซอยง่ายเออสำหรับ่ผู้หญิงที่แบบว่าไม่อยากขับรถคันใหญ่ๆ
ใช แมน
คันนี้ไปเลย
เอาไปเลยเด้อ
วันนี้พบกับ
Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส ปี สองพันสิบสาม จ้า
จ้า เกียร์ออโต้เด้อ
เออเกียวโตเด้อ
วันนี้เปิดราคาขายเบาๆไปเลย เพียงแค่
สองแสนสามหมื่นกับอีก เก้าพัน บาทจ้า
และวันนี้ให้ดาวน้อยๆไปเลย
ดาวน้อยๆ
ใช้เงินออกรถเพียงแค่
ฟรีดาวไปเลย
ฟรีดาวน์ไปเลย
จ้าฟรีดาวไปเลย
ไม่ต้องดาวน์เลยนะ
บ่ต้องดาวเลย
เอาฟรีดาวน์ไปเลย
จ้า
จ้า
สำนันเลย
และก็ปีนี้ทั้งปี
ทั้งปี
เอาไปผ่อนเพียงแค่
สามพัน กับอีก สองร้อย บาทจ้า
จ้า แล้วก็ปีหน้าค่อยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
สี่พัน กับอีก เจ็ดร้อยบาทจ้ะ
เจ็ดร้อยบาท จ้า
เขามีโปรซวย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นหกเดือนไปเลยเด้อ
หกเดือนหรือว่าปีนี้ทั้งปี
จ้า
ไม่พอ
บอพ่อ
แถมบัตรเติมน้ำมันให้อีกมูลค่า
สองพัน บาทจ้า
ให้ฟรีไปเลยจ้า
เบิ้งรถเบิ้งรถ
มา มาดูรถกัน
จ้าอันนี้จะเป็นสีตองอ่อนสีเขียวเออสีเขียวใบตอง
จ้า สีใบตอง จ้า
คันนี้จะมีเป็นไฟตัดหมอกข้างล่างให้ด้วยนะคะ
เออ มีไฟตัดหมอกให้
ไฟใสแจ๋วเลย
อันนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ เด้อ
แม็ก ที อี สามเจ็ด ให้เด้อ
ถ้าไม่ชอบลายนี้ล่ะน้องนัท
เปลี่ยนได้เด้อ
เปลี่ยนให้จ้า ไม่ว่าจะเป็น
อาร์ พี เอฟ วัน ซี ยี่สิบแปด
ฟรี
อาร์ อี สามศูนย์
ให้ฟรีจ้า
เอาไปเลยแม็กขอบสิบห้านะคะคันนี้
จ้า
ไป
แม็กมาย่างใหม่ใส่ให้เลย
จ้ะ
มา
ภายในรถ
โอ้ย ขาสั้นเนาะ
สีดำดุ
อ่า กุญแจรีโมทเด้อ
จ้ะ
กุญแจรีโมท เกียร์ออโต้นะคะ
สวยๆภายในใหม่มาก
อ่ะ
ปีสิบสามยังไม่เก่าเลยอะคันนี้
ใส่บ่เป็น ใส่ยังไงวะ
ได้ปะ
ใช้ยังไงล่ะ
<laughs>
หมุนยังไงล่ะ เสียบ เอา
ต้องเรียนรู้ไหมเนาะรถหัวแต่เขาวังหันนี่
เออ
จ้าไม่จากโลพี่เหมย
สตาร์ทบ่เป็น เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเด้อ
อ่ายังไม่ถึงแสนเลย
แล้วก็มีวิทยุ
จ้า
ให้ แล้วก็เกียร์ออโต้
จ้า
ใหม่กิบเลยนะ
ไม่กิบ
อันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้า
เป็นเบาะผ้าแต่ยังสะอาดอยู่เลย
พวงมาลัยใหม่กิบ
บนพวงมาลัยธรรมดา
หลังหลังโครงหลังคาใหม่หมดเลยนะคะ หลังคาไม่แบบว่าไม่มีรอยเขียนยันไม่มีอะไรเลย
อ่าดูซอกประตูซอกประตูนะคะน็อตเนิร์ดไม่มีการแกะไม่มีการถอดสติกเกอร์อยู่เหมือนเดิมนะคะฝั่งนู้นอ่ะ
โคตรสวย จ้า
ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกัน คันนี้กระจกปรับข้างเป็นไฟฟ้านะคะ
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้าเด้อ
จ้า
ไป
อ้าวแหกแหกเดี๋ยวแหกก่อน
อ่ะให้เบิ้งดูน้องนัท
เออ นี่ รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเป็นสีแจ้งเป็นเลขไม่มีเด้อ
เออน้องเหมยกับน้องนัทรับประกันเลย
รับประกันเลยฝั่งนี้ด้วย
การันตีให้
อ่ะ แหกให้ดูเลยเม็ดอาร์ตโรบอทโรงงานเดิมเลย แล้วก็ห้องผู้โดยสารใหม่กิ๊บ
จ้า ใหม่กริป
ไม่มีร่องรอยเปื้อนใดๆเลย
จ้าคันนี้สวยจริงนะสีสวยด้วย
จ้ะ
มาดูด้านหลังเริ่มจากน็อตฝาท้ายนะคะสองฝั่งไม่มีรอยถอดรอยขยับนะคะสองทั้งสองข้างเลยอันนี้ท้ายเดิมนะคะไม่เคยติดแก๊สมาไม่เคยโดนชนหนักมา
บล็อกแม่แรงยางอะไรอยู่ครบเด้อ
บอกแม่แรงคู่มือยางอะไรใส่ให้ครบสวยอีหลีค่ะนี่พี่น้องมาดูฝั่งนี้แม็กไหมยางใหม่ถ้าไม่ชอบลายนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ได้เด้อ
จ้า จ้า
เปลี่ยนให้ได้เลือกลายมาได้เลยอ่ะเม็ดอาร์ต
ตะคงตะเข็บงาม
สวยแท้รับประกันเลย
จ้า
แน่นอน
เอาดูฝั่งนี้นะคะตะเข็บฝั่งนี้รับประกันให้ตรงนี้เด้องามเหมือนสองสาวที่มารีวิววันนี้แหละ <laughs> จ้า
เออไม่มีไผ่ส้มห้ากับส้มเจ้าของ แล้วก็ชมตัวเองไปก่อน
เปิดได้ไหม
อ๋ออยู่ใส่วะ
เอออ่าภายในห้องเครื่องนะคะปีสิบสามยังถือว่าใหม่อยู่เลยเด้อคานเดิมเพราะว่ามันไม่มีงอหักงออะไรเลยเม็ดอาร์ตโรบอทโรงงานเดิมนะคะ
ฝากระโปรงเดิมนะคะสติกเกอร์ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานแท้ไม่มีรอยแกะ
จ้ะ
รอยฉีกรอยเอามาแปะใหม่เด้อเบรก เอ บี เอส ลองกงลองแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะ
สังเกตได้เลยว่าสีที่ว่ามันพ่นมันพ่นเลยลงมาอย่างเงี้ยมันเป็นฝาเดิมอยู่แล้วถ้ามันเป็นฝาใหม่มันจะไม่มีสีแบบนี้พ่นเลยลงมาแบบนี้อ่ะนะอันนี้คือการสังเกตดูรถนะคะวิธีง่ายๆเด้อถ้าเกิดไปซื้อที่ไหนก็เอาวิธีของพวกเราไปใช้ได้นะคะในการออกในการออกรถนะคะจ้า
รถหรือคน อ่ะ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม
จ้า
เปิดราคาขายถูกๆไปเลยน้องนัท
สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทจ้า
จ้าแล้วก็ออกรถวันนี้
ฟรีดาวไปเลย
ฟรีดาวไปเลยจ้า
จ้า
แล้วก็ปีนี้ทั้งปีเอาราคาผ่อนเบาๆไปเลยผ่อนเพียงแค่
เบาๆไปเลย สามพันกับอีกสองร้อยบาทจ้า
จ้าแล้วก็ปีหน้าค่อยไปผ่อนราคาเต็มเด้ออยู่ที่
สี่พันกับอีกเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้า
จ้า แล้วก็ออกรถกับเราวันนี้
จ้า
ได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างน้องนัท
ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรีจ้า
ภาษีพรบให้
ฟรี
จะส่งรถถึงบ้าน
ให้ฟรี
เติมน้ำมันเต็มถัง
ให้ฟรีจ้า
ก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกองเครื่อง
ให้ฟรี
ถ่ายของเหลว
ฟรี
ฟิล์มติดรอบคัน
ให้ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรีจ้า
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
จากฟิลสมาร์ทอีก
หนึ่งปีเต็มจ้า
ออกรถวันนี้ลุ้นจับแจกไปเลย
มอเตอร์ไซค์ฟรีหนึ่งคัน
จ้า
แล้วก็แถมบัตรเติมน้ำมันให้อีกมูลค่า
สองพัน บาทไปเลย
สองพัน บาทให้ฟรีไปเลยจ้า
ยังนาทีเดี๋ยวตากล้อง
แล้วก็ฝาก เอฟ ซี นะคะที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube Channel นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
จ้า
หรือว่าไปแนะนำให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องญาติลุงป้าน้าอามาซื้อด้วยนะคะ ถ้ามาซื้อมาจองกับเราเดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
จ้า
สามพัน บาท แล้วก็ เอฟ ซี คนไหนนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากเรา หรือว่ารถเข้าใหม่จากเรานะคะ ก็
จ้า
ทางเพจ Facebook ก็ฝากกดติดดาวกด อะไรนะกดติดดาวกดติดตาม
ติดตาม
แล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนนะคะ
จ้า
แล้วก็ทางช่องทาง
จ้า
YouTube กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี คนไหนที่เข้ามาคอมเมนต์บ่อยๆ
ลุ้นจับแจก
นะคะเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อ เอฟซี
เอฟ ซีไปเลยหนึ่งตัวจ้า
ไปให้จ้าหนึ่งตัว แล้วก็ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน
จ้า
ไม่มั่นใจว่าเต็นท์เราส่งรถจริงไหม
จ้า เข้าไปดูได้เลย
ก็เข้าไปดูได้เลยนะคะภารกิจ
มีหลักฐานอยู่ ส่งรถฟรีทั่วไทยส่งไกลทั่วจังหวัด
ส่งรถฟรี ส่งไกล ทั่วโลกจ้า
ทั่วโลกเลยเหรอ
เออ
<laughs> ไปเปล่า หนูไม่ไปนะ
ไม่ไป
<laughs> เอาแค่ประเทศไทยก็พอ
เออแค่ประเทศไทยก็พอ
จ้ะ
ไปที่ไหนบ้างน้องนัท
เหนือ
ไป
กลาง
ไป
อีสาน
ไป
ใต้
ไป ไปทุกจังหวัดไม่ไป
สิงคโปร์ <laughs> สิงคโปร์ไม่ไปเด้อ
ไปเที่ยวได้แต่ว่าไม่ส่งรถให้
จ้า
เออส่วน เอฟ ซี ที่มาจากสปป.ลาวหรือกัมพูชานะคะ ก็ไปหาเมียไทยมาเด้อแล้วค่อยมาออก
จ้ะหรือบอกกับพ่อแม่สำนันละง่ายๆ
เออ เออ โอเค วันนี้ MITSUBISHI MIRAGE
หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส ปีสิบสาม
เล็กๆ น่ารัก โคตรสวย
ผ่อนถูกจวด